สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยานะคะ เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ตรงนี้ร้านจะอยู่ใกล้ๆใต้ทางด่วนมอเตอร์เวย์พัทยาค่ะ เป็นร้านแบบนี้เลยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะ นี่ค่ะ เมนูอาหารราคานะคะ โอ้ไก่หม้อใหญ่ น้ำซุปหม้อใหญ่เลย มาชามใหญ่ๆเลยค่ะ น่าทานมาก ได้ก๋วยเตี๋ยวมาเราก็มาปรุงเครื่องตรงนี้นะคะ อันนี้เราสั่งเป็นแบบเส้นเล็กอะไหล่รวมค่ะ ราคา หกสิบบาทนะคะ ชามใหญ่ได้เยอะมากเลยค่ะ ค่ะ น่ากินมาก นี่เราสั่งเป็นเส้นเล็กนะคะ เอาได้ไก่ได้ข้อไก่ มีมีมีขาไก่ไหมตีนไก่อะมีไหม โอ้มีค่ะ ชามใหญ่น้ำข้น สีสันเข้มข้นน่าทานค่ะ หกสิบบาทค่ะชามนี้ อีกชามหนึ่งเราก็สั่งเหมือนกันเนาะ โอเค ค่ะ ทานด้วยกันค่ะ ทานด้วยกัน โอ้ชามใหญ่จะกินหมดไหมเนี่ย หกสิบบาท <laughs> โอเค ค่ะ ทานด้วยกันนะคะ
ก็ได้นะ
เออ เออ อันนี้ก็สั่งอะไหล่รวมค่ะ ชามนี้อะไหล่รวม โอเค ไปค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ทานด้วยกันค่ะ อีกชามไหนดูสิ อ๋อ อันนี้ใส่พริกมาซะเข้มข้นเลย <laughs> สีสันน่ากลัวมาก โอเคค่ะ ทานด้วยกันค่ะ ทานด้วยกัน ทานด้วยกันนะคะ พอทานเสร็จมาเช็คบิล พ่อค้าบอกว่าชามละห้าสิบบาทเองครับ ถูกใจเราเลย อร่อยด้วย ไปละค่ะ ทานอิ่มแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ